ตอนที่อิสราเอลเรียกร้องให้ฮามาสปลดอาวุธเนี่ยตัวเองได้ถอยกำลังออกมาจากปาเลสไตน์ไหม
ไม่ คืออิสราเอลไม่ทำอะไรเลย แต่จะให้ฮามาสทำเหมือนกับสิ่งที่อิสราเอลทำกับ พี แอล โอ
ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ครอบคลุมทั้งแผ่นดินอันกุดส์ครอบคลุมไปถึงเรื่องของแผ่นดินปาเลสไตน์จริงๆแล้วแผ่นดินแห่งนี้นะคะมีรากประวัติศาสตร์อย่างยาวนานและที่สำคัญคือการต่อสู้เรียกร้องเสรีภาพเพื่อสิทธิมนุษยชนของชาวปาเลสไตน์หลายคนมีความสับสนค่ะว่ากลุ่มก้อนต่างๆนะคะที่มีการเคลื่อนไหวมาโดยตลอดระยะเวลาราวหนึ่งร้อยปีได้มีกลุ่มก้อนอะไรบ้างเขาใช่กลุ่มก่อการร้ายจริงไหมเหล่านี้มีรากของปัญหามีรากความเป็นมายังไงวันนี้บีอยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านตะวันออกกลางทำทีสิสเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของอิสราเอลต่อเยรูซาเล็มตะวันออก
ความขัดแย้งหรือการต่อสู้นะคะระหว่างไซออนิสต์กับชาวปาเลสไตน์มีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นักบ้าอีกคือมีการประท้วงครั้งใหญ่นะคะในปี หนึ่งเก้าสามหก ในปาเลสไตน์ตอนนั้นน่ะชาวปาเลสไตน์เริ่มรู้แผนการของไซออนิสต์แล้วอย่างที่เคยอธิบายไปว่าในช่วงแรกๆเนี่ยคือชาวปาเลสไตน์เนี่ยต้อนรับชาวยิวนะคะที่อพยพเข้ามาอย่างดีเหมือนที่เขาเคยต้อนรับมาในอดีตเปรียบเสมือนแขกผู้มาเยือนนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยชาวยิวไม่ได้มาในรูปแบบของการอพยพมาเพื่อจะมาตั้งถิ่นฐานแล้วก็คือการตั้งถิ่นฐานไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะนอกจากการที่จะต้องขับไล่ชาวปาเลสไตน์หรือผู้ที่อยู่ในถิ่นฐานเดิมเนี่ยออกไปแล้วในเวลานั้นเนี่ยก็มีผู้นำของการต่อสู้นะคะชื่อเชคอิซุดดินอัลกอซามนะคะเราอาจจะคุ้นชื่อกับอัลกอซามนะคะก็คือชื่อของนักรบของฮามาสคือมาจากชื่อของผู้นำท่านนี้ค่ะแล้วในอียิปต์เนี่ยก็มีการเกิดกลุ่มเคลื่อนไหวคือกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ณตอนนี้ในโลกอาหรับแล้วก็ในอียิปต์เองนะคะกลุ่มพาราทามมุสลิมเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์นะคะในช่วงเวลานั้นนะคะแล้วก็ได้เข้าไปตั้งสาขาในเยรูซาเล็มด้วยนะคะก่อนที่จะเกิดนักบ้านะคะ
จุดประสงค์ในการเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
ในการก่อตั้งในช่วงแรกเนี่ยเป้าหมายเพื่อที่จะเรียกร้องการกลับมาของคิลาฟะห์นะคะเราก็ต้องเข้าใจว่าในช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ออตโตมันเพิ่งล่มสลายอียิปต์แล้วก็ประเทศอาหรับส่วนใหญ่นี่เคยอยู่ใต้ออตโตมันนะคะแต่ในช่วงเวลาหลังเนี่ยก็ถูกกดขี่จากรัฐบาลอียิปต์มากๆก็เลยเปลี่ยนเป็นการช่วยเหลือทางสังคมแทนนะคะก็คือสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลให้กับสังคมอียิปต์แล้วก็เข้าไปอยู่ในทุกภาคส่วนของสังคมอียิปต์
นำไปสู่การปกป้องปาเลสไตน์ได้ยังไงอะคะ
พอมีเหตุการณ์การเข้าไปตั้งถิ่นฐานของไซออนิสต์เกิดขึ้นเนี่ยเป้าหมายหนึ่งของมุสลิมบราเธอร์ฮูดก็คือการปลดปล่อยปาเลสไตน์ด้วยก็เลยได้มีการส่งความช่วยเหลือเข้าไปยังปาเลสไตน์หลังจากที่มีเหตุการณ์นักบ้าเนี่ยกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกาซาแล้วก็ในเวสต์แบงก์ไม่ได้มีบทบาทมากนะก็คือทำคล้ายๆกับองค์กรแม่ในอียิปต์
ถ้านึกภาพย้อนกลับไปก็คือปี หนึ่งเก้าสามหก ที่มีการเคลื่อนไหวของกอซามใช่ไหมคะ คือเป็นการเคลื่อนไหวในเชิงของกลุ่มติดอาวุธไหมคะ
เป็นการเคลื่อนไหวติดอาวุธค่ะเพราะมันเป็นการต่อสู้โดยใช้อาวุธ
แล้วกลุ่มนี้คือต้องการเรียกร้องอะไร
ก็ต้องการสู้เพราะว่ารู้ว่าไซออนิสต์จะมาแย่งดินแดนไปเนาะเพราะตอนนั้นยังไม่ไม่มีการเป็นรัฐอิสราเอล
จุดที่นำมาสู่การแตกหักที่กลายเป็นวันแห่งหายนะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือพอมันมีการประท้วงใช่ไหมของไซออนิสต์แล้วก็ชาวอาหรับเนี่ยมันก็เกิดความวุ่นวายอังกฤษก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ละแล้วก็ประกาศว่าจะออกจากปาเลสไตน์
คือตอนแรกเนี่ยอังกฤษอยู่ในพื้นที่ปาเลสไตน์อยู่พอเห็นว่ามันควบคุมไม่ได้เกินการควบคุมและตัวเองก็เลยถอนทัพออก
ใช่
ก็เหลือแค่ชาวอิสราเอลกับชาวปาเลสไตน์อยู่ในพื้นที่
ใช่ใช่แล้วก็ส่งเรื่องต่อให้ ยู เอ็น ยู เอ็น ถูกจัดตั้งขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนาะแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่อังกฤษเนี่ยกำลังถอนทหารออกจากปาเลสไตน์พอดี
คาบเกี่ยวกันพอดี
ใช่ก็เลยส่งเรื่องนี้ให้ ยู เอ็น จัดการ
อืม
ก็เลยแบ่งปาเลสไตน์ออกเป็นสองส่วน
อืม
ครึ่งหนึ่งเป็นรัฐอาหรับส่วนหนึ่งเป็นของอิสราเอลแล้วก็เยรูซาเล็มเนี่ยต้องเป็นพื้นที่กลางที่จะถูกปกครองโดยนานาชาติแล้วทีนี้ก็ไม่มีใครยอมถูกไหมก็เลยตามไปสู่สงครามแล้วก่อนที่จะเกิดสงครามเนี่ยชาวปาเลสไตน์ส่วนหนึ่งก็ถูกขับไล่ซานิสก็บุกเข้าไปในหมู่บ้าน
ซึ่งกองทัพตรงนี้ได้รับการสนับสนุนจากใครพอทราบไหมคะ
กองทัพที่ได้รับสนับสนุนจากอังกฤษแล้วเนาะคือมันก็จะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มติดอาวุธไม่ได้เป็นทหารของอิสราเอลเนาะเพราะยังไม่ได้เกิดรัฐก็จะเป็นกลุ่มสเติร์นแก๊งอิกนุนหัวหน้าของกลุ่มเหล่านี้ก็กลายเป็นรัฐนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานาธิบดีของอิสราเอลก็เข้าไปในหมู่บ้านไปสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวปาเลสไตน์มีการเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์จนชาวปาเลสไตน์เนี่ยกลัวก็เลยต้องหนีออกจากบ้านของเขาเนี่ยก็เกือบล้านคนกระจัดกระจายไปตามประเทศเพื่อนบ้าน
จุดที่กลายเป็นการเริ่มต้นเป็นกลุ่มก้อนที่มาเรียกร้องตรงเนี้ยเพื่อสิทธิชาวปาเลสไตน์ตรงเนี้ยค่ะใครเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในการปลุกให้ชาวปาเลสไตน์ลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดินของตัวเองอะค่ะ
ในช่วงแรกนะคะก็เป็นกลุ่มชาตินิยมอาหรับก็คือเขาก็ตามเขาเรียกนะนักคิดในช่วงนั้นนะคะก็คือคอนสแตนตินสุรักคือเป็นนักคิดชาวเลบานอนคือเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้แยกว่าเขาเป็นเลบานอนนะเป็นปาเลสไตน์นะ
ก็คือมองว่าเป็นปึกแผ่นเดียวกันเป็นชาวอาหรับทั้งหมด
ความรู้สึกของการเป็นอาหรับนี่สูงมากในช่วงเวลานั้นเนาะเพราะอย่าลืมว่าประเทศพวกนี้เคยอยู่ใต้อาณาจักรออตโตมันหมดเลยตอนนั้นมีชาติอาหรับหลายชาติเนาะเข้าไปรบกับอิสราเอลแต่ก็แพ้นักคิดคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยการที่ชาติอาหรับแพ้เนี่ยเพราะว่าเป็นความถดถอยในด้านศีลธรรมของชาวอาหรับแล้วเขาเขาเขียนหนังสือเนาะ The Meaning of Disaster สาเหตุของการเกิดหายนะทางเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็คืออินกิลาบคือการปฏิวัติรวมชาติอาหรับเข้าด้วยกันแล้วเราจะต่อสู้กับอิสราเอลได้ณเวลานั้นน่ะเราจะรู้จักนัสเซอร์เนาะกามาลอับดุลนัสเซอร์กลายเป็นผู้นำในอียิปต์เป็นทหารนะคะที่อำนาจขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็มีแนวคิดชาตินิยมอาหรับเหมือนกันกลุ่มเคลื่อนไหวในปาเลสไตน์ตอนนั้นก็เลยเป็นกลุ่มชาตินิยมอาหรับที่มีแนวคิดเดียวกับนัสเซอร์แล้วก็มองว่านัสเซอร์นี่แหละจะเป็นคนปลดปล่อยปาเลสไตน์แต่ทีเนี้ยการที่เขามีความคิดแบบนี้มันก็เหมือนเป็นกับดักทางความคิดของเขาเองว่าโอเคเราจะรอจนกว่าชาติอาหรับจะรวมตัวกันได้แล้วเราค่อยไปต่อสู้กับอิสราเอลก็เลยไม่มีการทำอะไรไม่ได้มีการจับอาวุธขึ้นมาต่อสู้อิสราเอลตอนนั้นอิสราเอลอ่ะเป็นรัฐเล็กๆที่ยังไม่ได้มีอำนาจทางทหารอะไรมากชาติอาหรับถ้ารวมตัวกันก็มีโอกาสที่จะชนะ
แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถเกิดขึ้นเป็นเป็นรูปเป็นร่างจริงขึ้นมาได้ค่ะ
ก็มีหลายสาเหตุเนาะเพราะตอนนั้นชาติอาหรับแต่ละชาติก็มีรัฐเป็นของตัวเองเนาะก็คือพยายามที่จะพัฒนาหรือสร้างรัฐของตัวเองมันเป็นกระแสชาตินิยมแล้วเขาก็แบบมันไม่ได้ทุกรัฐที่ต้องการจะให้อยู่ภายใต้การนำของนัสเซอร์ทุกคนก็อยากจะเป็นผู้นำอยากไม่ได้ทุกประเทศที่จะยอมรับนัสเซอร์ในเวลานั้นอะไรเงี้ยนัสเซอร์ก็พยายามจะรวมกับซีเรียเพื่อจะเป็นรัฐอาหรับได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีก็ล่มเพราะซีเรียก็ไม่อยากอยู่ใต้เงาของนัสเซอร์สุดท้ายเนี่ยอุดมการณ์เนี่ยมันก็เริ่มที่จะถดถอยลงจากปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด
กลุ่มของนัสเซอร์ได้ใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ
นัสเซอร์เป็นผู้นำของอียิปต์ในเวลานั้นเนาะคือเป็นผู้นำที่ยึดอุดมการณ์ชาตินิยมอาหรับเขาเป็นทหารที่สามารถที่จะล้มราชวงศ์ก่อนที่จะเป็นอียิปต์เนี่ยก็คือเป็นราชวงศ์กษัตริย์ฟารูกร่วมกับมุสลิมบราเธอร์ฮูดในการล้มราชวงศ์แต่สุดท้ายก็ยึดอำนาจเองแล้วก็มากดมุสลิมบราเธอร์ฮูดมุสลิมบราเธอร์ฮูดก็เป็นเหมือนกับคู่ปรับกับนัสเซอร์มาอย่างยาวนานเลยจนจนนัสเซอร์เสียชีวิต ในช่วงเวลาที่กลุ่มชาตินิยมอาหรับยังคงมีอิทธิพลอยู่เนี่ยสันนิบาตอาหรับก็ได้ก่อตั้ง พี แอล โอ ขึ้นมา พี แอล โอ ไม่ได้ถูกก่อตั้งโดยชาวปาเลสไตน์เนาะคือองค์กรเพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์เพราะว่าในช่วงเวลานั้นมันก็จะมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของกลุ่มชาตินิยมอาหรับก็คือ พี แอล โอ ถูกสร้างมาเพื่อที่จะควบคุมกลุ่มนักรบเหล่านี้ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐอาหรับอีกทีนึง
ใครเป็นผู้นำ
นัสเซอร์
นัสเซอร์คนเดิมที่ต้องการที่จะรวมกลุ่มชาติอาหรับ
ใช่ เป็นช่วงเวลาเดียวกันเขาก็สร้างอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้ชาวปาเลสไตน์ลุกขึ้นมาจับอาวุธด้วยตัวเองหรือสร้างกลุ่มขึ้นมาด้วยตัวเองถ้าทำอะไรก็คือต้องอยู่ภายใต้การกำกับของนัสเซอร์แล้วก็สันนิบาตอาหรับปีหนึ่งเก้าหกสี่เนาะที่มีการก่อตั้ง พี แอล โอ ขึ้นมาทีนี้พอเกิดสงครามปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดเป็นเหตุการณ์นักซ่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยปาเลสไตน์ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งที่ราบสูงโกลานแล้วก็แหลมไซนายเนี่ยก็คืออยู่ภายใต้การยึดของอิสราเอลหมดเลยก็คือเป็นช่วงเวลาที่อุดมการณ์ชาตินิยมอาหรับเหมือนตายจากไปพร้อมกับการแพ้สงครามในครั้งนั้นนัสเซอร์ก็หลังจากนั้นไม่นานก็เสียชีวิตเนาะเหมือนกับตัวเขาเองก็ใจสลายเนาะเหมือนไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่ตัวเขาเองเตรียมการมาตลอดการเกิดสงครามครั้งนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างมีบทบาทสำคัญก็คือกลุ่มฟาตาถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงเวลานี้เหมือนกันนำโดยยัสเซอร์อาราฟัตที่เรารู้จักกันปีหนึ่งเก้าหกแปดเนี่ยยัสเซอร์อาราฟัตก็เลยยึด พี แอล โอ เป็นกลายเป็นผู้นำของ พี แอล โอ แทนกลุ่มชาตินิยมอาหรับเนี่ยที่เคยเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ยก็แตกออกมาเป็นกลุ่มย่อยๆต่างๆมาอยู่ใต้ พี แอล โอ กำกับของ พี แอล โอ อีกทีนึงในตอนนั้นก็ พี แอล โอ ถือเป็นองค์กรที่ค่อนข้างจะ popular มากทีเดียวเพราะว่าในปีเดียวกันเองเนี่ยกลุ่ม พี แอล โอ สามารถที่จะเอาชนะอิสราเอลในสงครามเล็กๆชื่อ Battle of Karameh ชื่อหมู่บ้านหนึ่งในจอร์แดนตอนนั้นคือ พี แอล โอ หนีไปอยู่จอร์แดนเนาะในอิสราเอลเข้ามาเพื่อที่จะทำลายกลุ่ม พี แอล โอ แต่ พี แอล โอ เนี่ยสามารถใช้ยุทธวิธีการรบแบบกองโจรแล้วเอาชนะอิสราเอลได้ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องนี้เท่าไหร่แต่เป็นความสำเร็จของ พี แอล โอ ที่ทำให้ พี แอล โอ มีอิทธิพลแล้วก็มีค่อนข้างจะได้รับความนิยมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีนักรบเข้ามาเข้าร่วมกลุ่ม พี แอล โอ จำนวนมากจุดเปลี่ยนมาก็คือ พี แอล โอ มีปัญหากับจอร์แดนแล้วก็เลยทำให้ต้องลี้ภัยไปเลบานอน
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับจอร์แดนนี้คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะคะ
ก็คือฝ่ายซ้ายใน พี แอล โอ เนี่ยในปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยไปปล้นเครื่องบินของประเทศตะวันตกประเทศหนึ่งปล้นเครื่องบินแล้วก็พาเครื่องบินให้มาลงจอดในจอร์แดนทำให้จอร์แดนเหมือนเสียชื่อเสียงในในในเวทีโลกจอร์แดนก็เลยไม่พอใจก็เลยทำให้ พี แอล โอ เนี่ยต้องลี้ภัย พี แอล โอ ก็เลยลี้ภัยไปอยู่เลบานอนพออยู่เลบานอนอิสราเอลก็ตามไปกวาดล้างเข้าไปเกือบจะถึงเบรุต พี แอล โอ ก็เลยยอมที่จะออกจากเลบานอนเพราะว่าในเลบานอนเนี่ยก็จะมีค่ายผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์มีชาวปาเลสไตน์จำนวนมาก พี แอล โอ ก็เลยหนีก็ไปตุนิเซียก็คือไกลไปเลยไปอยู่แอฟริกาเหนือเพื่อที่อิสราเอลจะได้ถอยทัพกลับอิสราเอลกลับไปให้การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธคริสเตียนกลุ่มหนึ่งนะคะในในเลบานอนก็เลยเกิดสงครามปีหนึ่งเก้าแปดสองคล้ายๆเป็นการฆ่าล้างหมู่ก็คือมีชาวปาเลสไตน์ในค่ายผู้ลี้ภัยเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทั้งที่ตอนนั้นที่ พี แอล โอ ออกไปอ่ะนานาชาติพยายามที่จะแบบบอก พี แอล โอ ว่าเนี่ยเราจะคุ้มครองชาวปาเลสไตน์เองจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้อิสราเอลถอยทัพออกไปอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ชาวปาเลสไตน์ในค่ายผู้ลี้ภัยเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากก็ในค่ายผู้ลี้ภัยนั้นก็มีชาวคริสเตียนมีชาวมุสลิมแล้วก็มีกลุ่มชีอะห์และนี่คือการก่อให้เกิดกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ขึ้นมาก็คือจากเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วคนที่ควบคุมแนวคิดของกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งก็คือเป็นอิหร่านเหรอคะหรือว่าเป็นเลบานอนโดยตรง
ก็คือเป็นพันธมิตรกับอิหร่านเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองเลบานอนด้วยตอนนี้คือไม่ได้เป็นกลุ่มติดอาวุธธรรมดาแต่บอกว่าอิสราเอลไปสร้างศัตรูอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกาซาเนี่ยฮิซบุลลอฮ์ก็ ยิงเข้ามาด้วยเพราะมันเป็นความ
ก็โกรธแค้นมาเหมือนกัน
ใช่พวกชาวชีอะห์ในเลบานอนก็เสียชีวิตจากการเข้าไปโจมตีของอิสราเอลในครั้งนั้นเหมือนกันทีนี้พอ พี แอล โอ อยู่อินโดนีเซียเนี่ยบทบาทที่จะช่วยเหลือปาเลสไตน์มันก็แทบจะไม่มีตอนนั้นก็เป็นช่วงอยู่ในปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ละในกาซาเองเนี่ยเผชิญกับความย่ำแย่ในทุกมิติเนาะไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองทุกๆอย่างอะไรเงี้ยชาวปาเลสไตน์ก็ทนทุกข์ทรมานมากๆนะคะกับการที่อยู่ภายใต้การยึดครองแล้วมุสลิมบราเธอร์ฮูดก็เริ่มแตกในปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์
ด้วยกับเหตุผลอะไรคะ
ก็คือมีสมาชิกของกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดบางส่วนมองว่าเราจะต้องออกมาจับอาวุธสู้กับอิสราเอลได้แล้วเหมือนกับเรารอเวลานี้มานานเกินไปแล้วถึงเวลาแล้วจะต้องมาจับอาวุธสู้กับอิสราเอลเพราะก่อนหน้านี้กลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดมีแนวคิดที่ว่าเราจะสร้างสังคมให้เข้มแข็งก่อนแล้วเราถึงค่อยไปสู้กับอิสราเอลใช่ไหมก็เลยแตกมาเป็นกลุ่มอิสลามจิฮาดก็เป็นกลุ่มแนวร่วมอิสลามกลุ่มแรกเนาะที่ลุกขึ้นมาจับอาวุธในปาเลสไตน์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดปีสำคัญก็คือเกิดอินติฟาดาเป็นภาษาอาหรับแปลว่าการลุกฮือคือเป็นอินติฟาดาครั้งแรก
เกิดขึ้นในแผ่นดินปาเลสไตน์
จุดเริ่มต้นคือในกาซาแล้วก็กระจายไปทั่วปาเลสไตน์
แล้วอินติฟาดาเนี่ยสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือการปะทะกันกับอิสราเอลยังไงบ้าง
ก็ชาวปาเลสไตน์เนี่ยลุกขึ้นมาสู้อิสราเอลด้วยตัวเองเนาะสัญลักษณ์ของอินติฟาดาครั้งแรกคือการจับก้อนหินปารถถังการใช้อะไรที่มันแบบเป็นอาวุธที่ไม่ได้มีไม่สามารถทำอะไรได้นะมันเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเราไม่พอใจกับการยึดครองของคุณนะอะไรเงี้ยในปีนั้นเองเนี่ยเกิดกลุ่มฮามาสขึ้นมาฮามาสก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องเข้ามาสู้กับอิสราเอลจริงจังแล้ว
ซึ่งฮามาสก็คือแยกจากอิสลามิกญิฮาดอีกทีหนึ่ง
ฮามาสก็คือเป็นกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดที่ไม่ได้แยกตัวออกไปเหมือนกับเปลี่ยนชื่อกลุ่มไปเลยก็คือออกจากองค์กรแม่ไปเลยเพราะว่าองค์กรในอียิปต์เนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวทางทหารเลยเพื่อที่จะไม่มีการเสื่อมเสียต่อชื่อของของมุสลิมบราเธอร์ฮูดก็เลยตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่เป็นชื่อว่าฮามาสในช่วงแรกก็ก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแบบจริงจังเนาะทีนี้ พี แอล โอ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับถูกท้าทายแล้วคือตอนนี้ก็อยู่ตุนิเซียทางเดียวที่จะกลับมาปาเลสไตน์ได้เนี่ยก็คือการที่จะต้องเจรจากับสหรัฐก็เลยมีการเจรจากับสหรัฐว่าเนี่ยตอนนี้ พี แอล โอ จะปลดปล่อยปาเลสไตน์แค่ในดินแดนเนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือกาซาเวสต์แบงก์ก็อยู่เซนตะวันออกคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าก่อนหน้าเนี่ย พี แอล โอ ก็มีแนวคิดที่จะปลดปล่อยปาเลสไตน์ทั้งหมดทั้งหมดเลยรัฐอิสราเอลด้วยแนวคิดของเขาก็คือต้องการให้มันเป็นรัฐเดียวที่ปกครองแล้วทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันตอนนั้นแนวคิดมันก็ไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นแต่ว่าเป็นข้อเสนอของ พี แอล โอ นะยาเซอร์อาราฟาตเสนอข้อเสนอนี้ก่อนหน้านั้นด้วย
ให้เป็นรัฐเดียวรวมกัน
ใช่แต่ไม่มีใครยอมรับก็พอหลังจากที่ พี แอล โอ ประกาศมันก็นำไปสู่ข้อตกลงออสโลในปีหนึ่งเก้าเก้าสามก็หลังจากนั้นอีกหลายปีซึ่งสหรัฐก็เป็นตัวกลางในการที่จะให้อิสราเอลกับ พี แอล โอ เจรจากันแต่การเจรจามันไม่ได้เป็นการเจรจาเป็นการที่ พี แอล โอ เหมือนกับคล้ายๆยอมแพ้คือยอมรับข้อเสนอของอิสราเอลทุกอย่าง
เพื่อจะให้ตัวเองกลับมา
ใช่ คือตอน พี แอล โอ ก็อาจจะมีความเชื่อเราคงจะได้รัฐแหละโอเคเราอาจจะไม่ได้ปลดปล่อยปาเลสไตน์ทั้งหมดให้มีรัฐปาเลสไตน์ก่อนแล้วกันก็คืออาจจะเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะปลดปล่อยปาเลสไตน์ในรูปแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นกับดักของอิสราเอลอ่ะเพราะว่าหนึ่งในข้อตกลงที่สำคัญก็คือให้ พี แอล โอ ยอมรับการมีอยู่ของรัฐอิสราเอลแต่อิสราเอลไม่ได้ยอมรับ พี แอล โอ การมีอยู่ของรัฐปาเลสไตน์ในข้อตกลงไม่มีและอิสราเอลก็ระบุในข้อตกลงว่าเราจะมีการพูดคุยข้อตกลงในขั้นสุดท้ายในอีกห้าปีข้างหน้าในข้อตกลงออสโลเนี่ยก็ให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยได้ปกครองตนเองไปก่อนห้าปีแล้วเราค่อยมาคุยอีกทีหนึ่ง
ตัดมาทางด้านฝั่งของฮามาสกับอิสลามิกญิฮาดตรงเนี้ยเขา มีบทบาทอะไรในในสนธิสัญญาตรงนี้ไหมคะ
เขาไม่เห็นด้วยกลุ่มฝ่ายซ้ายที่เป็นกลุ่มชาตินิยมอาหรับเดิมที่เราเคยคุยที่มีบทบาทในช่วงแรกก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
แล้วกลุ่มเหล่านี้ค่ะที่อยู่ในพื้นที่ของปาเลสไตน์เนี่ยความต้องการของเขาคือ
ตอนนั้นเขาก็ต้องการปลดปล่อยปาเลสไตน์ทั้งหมดส่วนรูปแบบของรัฐจะเป็นยังไงก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เหมือนฮามาสก็ต้องการจะสร้างรัฐที่แบบใช้อิสลามในการปกครองกลุ่มฝ่ายซ้ายก็ต้องการสร้างรัฐที่เป็นสังคมนิยมอะไรอย่างเงี้ยคือรูปแบบของรัฐก็จะมีความแตกต่างตามอุดมการณ์ของแต่ละกลุ่มแต่เป้าหมายก็คือไม่ปล่อยเดียวกันเพราะว่าต้องการที่จะปลดปล่อยปาเลสไตน์แล้วก็ไม่สามารถที่จะยอมรับแนวทางแบบสองรัฐได้เพราะมองว่าชาวปาเลสไตน์จำนวนมากเนี่ยเป็นผู้ลี้ภัยตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าล้านคนที่กระจัดกระจายอยู่ตามประเทศต่างๆคนเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะกลับมาบ้านเกิดของตัวเองซึ่งบ้านเกิดของเขาอาจจะอยู่ในอิสราเอลรัฐอิสราเอลปัจจุบันก็ได้แต่ถ้าเราไปยอมรับทางออกสองรัฐเนี่ยคนเหล่านี้จะสามารถจะกลับไปได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้กลุ่มฮามาสหรือกลุ่มต่างๆไม่สามารถยอมรับได้เพราะเขารู้ว่าชาวปาเลสไตน์เองก็ไม่สามารถจะยอมรับเงื่อนไขนี้ได้เหมือนกัน
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้สหรัฐเนี่ยทำข้อตกลงกับ พี แอล โอ แทนที่จะทำข้อตกลงกับฮามาสหรือว่ากลุ่มอิสลามิกจิฮาดที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
เพราะตอนนั้น พี แอล โอ ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้แทนของปาเลสไตน์ในเวทีของ ยู เอ็น ฮามาสยังไม่ได้มีบทบาทมาก
ยู เอ็น ให้เครดิตกับ พี แอล โอ มากกว่า แล้วจุดไหนที่ทำให้ฮามาสกลับมาเป็นที่ยอมรับ
ใช่ พอหลังเหตุการณ์ที่บารุชโกลสไตน์เข้าไปถล่มมัสยิดในเฮบรอนมัสยิดอิบรอฮีมีมอสก็ทำให้ฮามาสมองว่าเราจะต้องต่อสู้กับอิสราเอลแบบที่ดุเดือดมากกว่านี้ฮามาสก็เลยเริ่มใช้วิธีการต่อสู้แบบที่ตอนนี้ฮามาสเองก็ได้ยกเลิกไปแล้วก็คือการใช้ระเบิดพลีชีพซึ่งได้ใช้แนวทางนี้อยู่ประมาณสิบปีแล้วตอนนั้นน่ะระเบิดฆ่าตัวตายไม่ได้ใช้โดยกลุ่มฮามาสอย่างเดียวทุกกลุ่มทั้งฝ่ายซ้ายทั้งกลุ่มปีกทหารของฟาตาซึ่งฟาตาไม่ได้ยอมรับเป็นของฟาตาแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาใช้ระเบิดฆ่าตัวตายเหมือนกันมันเป็นความสิ้นหวังอะทำไมคนคนนึงจะต้องไปใช้ระเบิดตัวเองก็เหมือนต้องพลีชีพไปด้วยมันเป็นความสิ้นหวังแต่สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์อินติฟาดาครั้งที่สองเนี่ยก็มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตเยอะและฮามาสเองก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางเนาะมีความคิดที่จะเข้าสู่แนวทางทางการเมืองเนื่องจากมีการเลือกตั้งในปาเลสไตน์ในปี
ต้องพลีชีพอืม
สองพันหก ฮามาสก็รับเลือกตั้งกับคู่แข่งสำคัญก็คือกลุ่มฟาตาและฮามาสก็ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายทั้งในเวสต์แบงก์และในกาซา
จุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนยอมรับว่าจะต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะใครเข้ามามีบทบาทในการกำหนดการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ก็ตอนนั้นเป็นกลุ่มประเทศก็เรียกควาเทตมันเป็นกลุ่มที่คล้ายเป็นตัวกลางในการที่จะเจรจาสันติภาพพยายามที่จะผลักดันให้มีการเลือกตั้งในปาเลสไตน์ซึ่งมันหยุดไปช่วงแล้วก็ฮามาสก็เลยมองว่าเนี่ยการที่ฮามาสจะแบบมีอิทธิพลต่อการเมืองหรือการเปลี่ยนแปลงปาเลสไตน์ได้ก็คือต้องเข้าสู่การเลือกตั้งฮามาสก็ชนะอย่างถล่มทลายแต่อยากจะบอกว่าเป็นการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยครั้งแรกในโลกอาหรับเป็นประเทศแรกที่มีการจัดการเลือกตั้งแบบเป็นประชาธิปไตยแล้วก็โปร่งใสมากๆ
แล้วจุดไหนคะคุณไอนาที่กลายมาเป็นถูกนิยามฮามาสว่าเป็นผู้ก่อการร้าย
ก็พอฮามาสชนะใช่ไหมอิสราเอลสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลุ่มฟาตาเองก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนี้แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้ฮามาสว่าเราจะยอมรับก็ต่อเมื่อคุณอ่ะหนึ่งปลดอาวุธสองยอมรับอิสราเอลเป็นเป็นรัฐซึ่งฮามาสก็ปฏิเสธเพราะว่าฮามาสก็กลัวจะเหมือน พี แอล โอ ที่ยอมรับทุกอย่างในตอนข้อตกลงออสโลแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยพอฮามาสไม่ยอมรับอิสราเอลก็เลยล้อมกาซาจนมาถึงทุกวันนี้นี่คือที่มาของการล้อมกาซาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
อิสราเอลต้องการให้ฮามาสปลดอาวุธด้วยกับเหตุผลอะไรคะ
คือเป็นกับดักอ่ะก็คือเหมือนกับเออเราจะยอมรับให้คุณเป็นรัฐบาลก็ต่อเมื่อคุณยอมปลดอาวุธแล้วก็คุณยอมรับอิสราเอลเป็นรัฐฮามาสไม่ยอมรับเพราะมันเป็นการซ้ำรอยในสิ่งที่ พี แอล โอ ทำไงเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอิสราเอลจะยอมรับจริงหรือเปล่าแล้วก็จะนำไปสู่อะไรต่อคือตอนนั้นเนี่ยแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะมองว่าเป็นการเจรจาภาพระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนาะอิสราเอลก็บอกว่าเราจะไม่รับคุณเป็นคู่เจรจาของเราฮามาสก็เลยถูกใช้เป็นข้ออ้างว่านี่คุณไม่ยอมทำตามเงื่อนไขเองเราก็เลยเจรจาคุณไม่ได้คือการที่ปาเลสไตน์ไม่สามารถได้อำนาจอธิปไตยนี้มาได้เพราะว่าทหารอิสราเอลยังคงอยู่ในพื้นที่นี่คือทำให้ปาเลสไตน์ไม่มีอำนาจเหนือดินแดนที่ปกครองอยู่ถึงแม้จะมีรัฐบาลก็ตามแต่เป็นการปกครองตนเองไม่ได้มีอำนาจในการจัดการทั้งหมดแบบเบ็ดเสร็จ
ซึ่งเป็นเหตุผลว่าฮามาสไม่ยอมปลดอาวุธของตัวเองเพื่อเพื่อที่จะคานอำนาจกับทางทหารของฝั่งอิสราเอลแล้วถามนิดนึงค่ะคุณไอนาว่าตอนที่อิสราเอลเรียกร้องให้ฮามาสปลดอาวุธเนี่ยตัวเองได้ถอนกำลังออกมาจากปาเลสไตน์ไหม
ใช่ ไม่ไม่ไง
ตัวเองก็คือไม่ถอนกำลังด้วยแต่ว่าจะให้เพื่อน
ใช่ ใช่
วางอาวุธ
ใช่อันนี้คือสิ่งที่คุณบีพูดคือถูกต้องเลยคืออิสราเอลไม่ทำอะไรเลยแต่จะให้ฮามาสทำเหมือนกับสิ่งที่อิสราเอลทำกับ พี แอล โอ
อิสราเอลตัดสินใจเข้ามายึดครองกาซาเนี่ยค่ะนานาชาติยอมรับได้ยังไงคะคุณไอนา
ก็ไม่มีใครยอมรับก็พยายามเรียกร้องอิสราเอลมาตลอดแต่ก็ไม่ได้เป็นการเรียกร้องกดดันแบบจริงจังไม่ได้มีการคว่ำบาตรอิสราเอลไม่ได้มีการทำอะไรที่มากกว่าเป็นการประณาม
ก็คือตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
ใช่
อิสราเอลใช้อำนาจนี้ปิดล้อมกาซาตั้งแต่ตอนนั้น
ปิดล้อมปิดล้อมกาซา ไม่เหมือนเวสต์แบงก์เนาะเวสต์แบงก์อิสราเอลจะมีทหารประจำการอยู่ในกาซาไม่มีทหารไม่มีนิคมชาวยิวอยู่มีการถอนออกไปแล้วเนาะก่อนหน้านั้นแต่ว่าปิดล้อมนี่ก็คือว่าการจะเข้าจะออกกาซาเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตจากอิสราเอลทั้งทางน้ำทางบกทางอากาศถูกอิสราเอลควบคุมหมด
ทำไมเขาถึงได้เลือกปิดล้อมกาซาเพราะอะไรคะ
ก็เพราะเขาต้องการกดดันฮามาสไงหลังจากตอนที่อิสราเอลไม่ยอมรับฮามาสเนี่ยฮามาสก็ยึดกาซาแล้วก็ปกครองกาซาส่วนกลุ่มฟาตาก็ยึดเวสต์แบงก์แล้วก็ปกครองเวสต์แบงก์ถ้าจริงๆอ่ะถ้าจากการเลือกตั้งฮามาสมีอำนาจปกครองพื้นที่ทั้งหมดคล้ายๆเป็นสงครามกลางเมืองระหว่างฟาตากับฮามาสอ่ะมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าของการเคลื่อนไหวที่มันก็จะมีเรื่องแบบเนี้ยอยู่ในทุกๆการเคลื่อนไหวเนาะมันเป็นความไม่สามัคคีมันเป็นการต่อสู้เรื่องอำนาจแต่มันก็ส่งผลต่อการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์เช่นเดียวกัน
มันนำมาสู่ชนวนเหตุที่ทุกคนทั่วโลกหรือว่าสื่อทั่วโลกเรียกฮามาสว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ยังไงคะ
ฮามาสก็ถูกเรียกเป็นผู้ก่อการร้ายมาตั้งแต่ช่วงที่ฮามาสออกมาใช้ระเบิดพลีชีพแล้วเนาะแล้วก็พอกาซาถูกล้อมเนี่ยฮามาสก็จะมีการยิงจรวดยิงขีปนาวุธของฮามาสเนี่ยไปยังอิสราเอลอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะกดดันอิสราเอลให้หยุดปิดล้อมกาซาการปิดล้อมกาซาเนี่ยก็คือทำให้ชาวปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยทนทุกข์ทรมานมันเป็นการให้ชาวปาเลสไตน์กดดันฮามาสอีกทีนึงให้ทำตามอิสราเอลจะได้หยุดปิดล้อมและความทุกข์ทรมานของชาวปาเลสไตน์เนี่ยจน ยู เอ็น มีเป็นรายงานออกมาว่าในปี สองพันยี่สิบ ชาวกาซาจะไม่สามารถจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้จะเป็นพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถจะอยู่ได้เพราะว่ามันถูกปิดล้อมหมดการเข้ามาของยารักษาโรคการเข้ามาของปัจจัยยังชีพต่างๆมันมันถูกจำกัดหมดเลยอ่ะมันถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเขาเรียกว่ากาซาคือคุก
คือคุกของโลกใบนี้
ใช่คือคุกเปิดที่ใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ว่าคุณถูกล้อมหมดอ่ะคุณจะออกจากพื้นที่ตรงนี้ชาวกาซาจะออกต้องขออนุญาตนะแล้วมันก็จะมี limit อยู่ว่าปีนึงอนุญาตได้กี่คนและความทุกข์ทรมานตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้สะสมมาเรื่อยๆสิบเจ็ดปีจนเกิดเหตุการณ์ที่ฮามาสเข้าไปบุกอิสราเอลเมื่อ
ในปี สองพันยี่สิบ สิบสาม ที่ผ่านมา
ใช่ มันคือสิ่งที่สะสมมาอย่างยาวนาน
โอ้โห เหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้น มันมีเป็นสัญญาณเตือนเล็กๆ จากทางฮามาสว่าจะมีการโจมตีอิสราเอลนะ
ถ้าเราไปดูเป็นคลิปของอัลจาซีราทำมีการแบบถ่ายให้เห็นว่าฮามาสเนี่ยได้แบบบันทึกภาพนะของการฝึกซ้อมรบมาก่อน
ซึ่งฝึกซ้อมในเขตกาซานั่นแหละแล้วอิสราเอลไม่เห็นเหรอคะ
ใช่ รู้หรือละเลยหรือยังไงอันนี้แต่ว่าตอนนั้นอิสราเอลอะไม่ได้มีการผนึกกำลังอยู่ตรงพรมแดนระหว่างกาซากับอิสราเอลมากนะแต่ว่าจะไปอยู่ตรงเวสต์แบงก์มากกว่าเพราะตอนนั้นมันมีเหตุการณ์พยายามที่จะลุกฮือของคนในเวสต์แบงก์คืออยากจะบอกว่าการต่อสู้กับอิสราเอลมันไม่ได้มีแค่ในกาซาเนาะมันมีในเวสต์แบงก์ด้วยจะไม่ใช่กลุ่มฮามาสแต่เป็นกลุ่มอื่นมันก็มีสำนักข่าวรายงานว่ากลุ่มที่เข้าไปปฏิบัติการในเจ็ดตุลามันก็ไม่ใช่กลุ่มฮามาสอย่างเดียวมันมีกลุ่มฝ่ายซ้ายกลุ่มอิสลามจิฮาดมีกลุ่มเยอะแยะมากมายในกาซาแล้วการที่อิสราเอลบอกว่าอิสราเอลจะกำจัดฮามาสให้สิ้นซากอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะมันมีกลุ่มเยอะมากมายที่พร้อมจะขึ้นมาต่อสู้หรือพร้อมมาแทนฮามาสแล้วก็ต่อสู้ปาเลสไตน์ต่อไปก็จะมีคำพูดว่าคุณพยายามจะกลบฝังเราแต่คุณไม่รู้ว่าเราคือเมล็ดพันธุ์เด็กวัยรุ่นในวันนี้ที่พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตคุณคิดว่าอนาคตของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาจะทำมันมันจะเป็นอะไรนอกจากการพยายามที่จะต่อสู้เพื่อปลดปล่อยดินแดนของเขาอาจจะไม่ใช่การใช้อาวุธแต่มันก็เป็นมาเข้าร่วมกลุ่มที่เคลื่อนไหวเพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์อยู่ดีถ้าเราไปดูนิยามของการฆ่าเผ่าพันธุ์ก็มีเรื่องการทำร้ายจิตใจด้วยเหมือนกันอันนี้คือเป็นทรมามากๆให้กับชาวปาเลสไตน์สิ่งที่อิสราเอลทำ
เขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมระดับโลก การที่เรานิ่งเฉยกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบนี้นะคะ เป็นการที่เราต้องกลับมาถามกับจิตใจของเราละหัวใจของเราเนี่ยมองเห็นคุณค่าของเพื่อนมนุษย์มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของศาสนา มันไม่ใช่เรื่องของเผ่าพันธุ์ ไม่ใช่เรื่องของชาติพันธุ์เลย มันคือเรื่องของความเป็นมนุษย์ที่เราจะต้องปกป้องมนุษย์ด้วยกันเอง ก็อยากจะให้คุณไอนาค่ะช่วยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่อาจจะเข้าใจอาจจะเสพสื่อทางตะวันตก แล้วก็สื่อตะวันตกเนี่ยนิยามกลุ่มก้อนต่างๆ ในการขับเคลื่อนเรียกร้องปกป้องปาเลสไตน์เนี่ยว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย กระบวนการทั้งหมดเนี้ยมันเป็นภาพลวงตาของกลุ่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ชื่อกลุ่มไซออนิสต์ใช่ไหม
การที่เราไปตราว่าใครเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ยในในทางการเมืองก็คือการลดความชอบธรรมของการเคลื่อนไหวของเขาเนาะในสถานการณ์ปาเลสไตน์เนี่ยเราก็เห็นชัดว่ามันมันไม่ใช่การก่อการร้ายนักวิชาการคนหนึ่งชื่อจูดิธบัตเลอร์เป็นนักเคลื่อนไหวเฟมินิสต์ท่านก็บอกว่าเราจะต้องมีความเข้าใจตรงกันก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่เจ็ดตุลามันคือการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์ไม่ใช่กลุ่มก่อการร้ายคือท่านพยายามจะสื่อว่าเราต้องมีความเข้าใจตรงนี้ตรงกันก่อนเราถึงจะคุยเรื่องอื่นได้รู้เรื่องและการที่ตะวันตกหรือว่าอิสราเอลพยายามตราหน้าฮามาสหรือกลุ่มต่างๆเนี่ยว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยก็คือพยายามที่จะให้ความชอบธรรมว่าเนี่ยอิสราเอลสามารถที่จะทำลายล้างหรือกำจัดกลุ่มเหล่านี้ได้เพราะเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ได้ฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนชัดเจนทุกประเด็นนะวิจารณญาณของแต่ละบุคคลแล้วค่ะเปิดหัวใจให้กว้างๆแล้วก็ลดอคติบางอย่างจากสื่อจากข้อมูลเดิมๆที่เราเคยรับไปอยากจะให้ทุกคนนะคะเป็นพลังปกป้องเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง
Oh, Palestine, you live in me, in every beat and breath. Dum dum da dum da da dum.